สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนครับ อยู่โรงงานคือเก่าครับผม มื้อนี้เป็นมื้อหวยออก โอ้ได้ลุ้นกันเช้าคึกคืนคึกคืนเลยครับผมพี่น้องครับ พอบ่ายมาเท่านั้นแหละครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งอาการ หลังหวยออกครับพี่น้องครับ ว่าเป็นยังไง นี่ครับมื้อนี้ก็ยังอยู่โรงงานคือเก่า สดชื่นคือเก่าครับพี่น้องครับ ไปเบิ่งกันเลยครับพี่น้อง ว่าหลังอาการหวยออกมันจะเป็นยังไงครับ ตามไปตามกินนอนทั่วไปเลยครับ
ตอนนี้
เบิดสภาพครับ หลังจากหวยออกแล้ว เบิดสภาพ
เพราะนี้ต้องอยู่
โอ้ยเบิดสภาพเลยหลังหวยออกแล้ว ไม่ได้ยินเสียงเลย
เดี๋ยวไปกินกับแม่ยายเอา
โอ้โหแม่ยายถูกเหรอ เออรออีกแล้ว แม่ยายนั่งรออีกแล้ว
แม่ยายรออยู่บ้านแล้ว
หน้าตาสดใสนะ คนมีตังค์อะเนาะ
ไปนั่งกินแม่ยาย
ก่อนหวยออกเสียงดังอย่างนี้นี่พี่น้องโอ้ย พอหวยออกแล้วว่าสัน
แม่ยายถูกเหมือนเราถูกกันแล้ว
ใช่หรือ โอ้ยหาแม่ยายแก่ๆแล้ว
แกก็ไม่ได้ใช้ตังค์อะไรหรอก
ถูกใจถูกใจ ถูกใจ
แก่แล้วแกไม่ได้ใช้ตังค์หรอกกินไม่เยอะหรอก
ก่อนหวยออกแล้วคึกคืนเลยพี่น้องหลังหวยออกเงียบปิด นั่งหนาแล้วห้อย พลทหาร
เย็นนี้ที่วิศวกรรม ผมเท่าทุน
หลังหวยออกจ้ะ
เท่าทุนครับ
เฮ้ยจริงเปล่า
0-0 ไม่ได้ซื้อ
มันก็ไม่มีกำไรดีอย่างเงี้ย
เท่าทุนไง
เอา
ไม่ได้ไม่เสีย
เสีย เสีย
คือเก่า ยังไงพี่ชายก็เลี้ยงอยู่แล้ว
ไม่ถูกซื้อ713
ไม่จ่ายเยอะเหรอ
รางวัลใกล้เคียงอ่ะ
งวดที่แล้วก็401
โดอีกแล้ว
ใกล้เคียง2งวด
ต้องบวกลบแล้วกันเนี่ย
เออ
บวกลบมันไหนดี
บ้างเลยไม่จ่าย
ซื้อ401ออก411งวดนี้ซื้อ
เอาแง้มดู
713 317ออกอะไรไม่รู้โอ้ยหวย
เอาอีกแล้ว
รางวัลใกล้เคียง
ได้ไหม เฮ้ยไม่พอพอไหมพอ เอาละ อ๋อถ้าเอาเครื่องนั่นก่อนนี้
โอ้ยอย่างเงี้ยมันก็ต้องเสียค่าแคมป์มาดิเนี่ยใช่ไหมเสียค่าแคมป์ไหมเสียค่าเช่าไหมน่ะ
ฮะเอาเหรอ ถ้าหาลูกแรกวัน กลับได้
หลังหวยออกเราก็เฮ็ดงานเฮ็ดการกันเบิด
โอ้ยกลับบ้าน
เรื่องงานต้องมาก่อน
กลับบ้านกลับช่องหาลูกหาเต้าหาเมียมึงเถอะ ดูงานหลาย
มันบ่มีลูกมีเมียที่เฮ็ดจั่งใดกันนะ ไม่ใช่คนมีภาระเอ้ยถึงจะต้องมีลูกมีเมีย
โอ้ ย
นะครับ
กลับมาดูลูกเมียบ้าง
โอ้ หลังจากหวยออกแล้วเดี๋ยวพาเบิ่งครับ ทีละคนทีละช็อตไป
ต้มยำไข่ปลาครับ
ปลาตาเพีย
เรื่องมา
ต้มยำไข่ปลา
รอวันหลังเตรียมกับข้าวก็เผื่อโคทีได้เลย ซื้อไก่มาแทนเนี่ยโลนึงก็โลครึ่ง
เดือนหน้าไม่ได้แล้วนะ 3 วันนะรีบทำก่อน
เผื่อ ตอนเย็นด้วย แค่นี้กูก็ไม่มีตังค์จะใช้แล้ว เอาไอ้ระดับไอ้บอลขึ้นไป เขาไม่หักพนักงานหรอก
เจ้าหน้าที่ จะมีเจ้าหน้าที่ใช่ไหม
อย่ามีเจ้าหน้าที่ อันนี้คือหน้าแปลงเครื่องนะบอล
ใช่ครับ
โอ้จอร่วมศูนย์เลยว่างั้น ถอนมาแล้ว
เอาสายถักไฟพี่
ไม่งั้นเดี๋ยวเพี้ยน
โอ้ยไม่แต่รีบทำไม่ใช่อะไรหรอกเดี๋ยวไอ้แผงไอ้โซลาร์เซลล์อีกชุดหนึ่งเรายิ่งไม่ค่อยมีออเดอร์ไม่ค่อยใช้ไฟเดี๋ยวไฟเหลือโดนปรับไม่ใช่โดนปรับเราผลิตแล้วไม่ใช้ก็นั่นแหละมีค่าเท่ากันก็ปรับเอา เพราะเขาลงทุนแผงไปแล้วไง อันนี้ 30% 30% เกินมาเสียบเจาะวายแน่นอนว่าเอาไอ้บอลเขียนแบบมันเนี่ย โอ้เอาเลยวะเอาเร็วเร็วเฮ้ยเราต้องเสร็จก่อนลงหนึ่งนุ้ย
แบบนี้แหละ
ไม่ลงหนึ่งไม่ทำโปรเจกต์แข่งกับเราไอ้นี่ อันนี้เหมือนกัน
บอกพี่ยาซื้อสายถักรอเลย
เอา ไฟฟ้ามาจ่ายให้ขดลวดแล้วก็ แทนที่จะใช้ burner
แข่งกับลงหนึ่งอยู่แล้วเนี่ย
ก็คือลูกอะแทนที่ใช้แก๊สตอนนี้แก๊สมันขึ้นมาหน่วย100จาก
โอ้นี่
300-400 เป็น500เลยขึ้นมาทีเดียวกระโดดเลยอะ
โอ้ยพี่โรดดีไม่อยู่แล้ว
แพงกว่าไฟฟ้าเยอะไฟฟ้าก็
เฮ้ย
ไม่ไฟฟ้าก็ขึ้นมาเหมือนกันนั่นแหละ
ทำได้ไงวะเนี่ย
ขึ้นไปได้อะ
บาทนึงแล้วแต่อาจจะขึ้น 100ต่อหน่วย
เออ โอ้นิ้ว
ไม่ได้ดิลูกนี้
พระเวสสันดร
มัน ใช้
เราชูชก
ใช้โทรศัพท์รุ่นอะไรวะทำไมมันดูดตังค์ดูดซับดีจังวะ
อันนี้ใช้
ห้อยหลวงพ่ออะไรเนี่ยดูด
เออ
ห้อยชูชก
เหนียวซับดีจริงๆเลยดูดทีปืดปืดเข้าปั๊บปั๊บ
เนาะโอ้คมมากเลยเนาะครับนี่ก็ผ่านไปใช้
ต้องไปสักไอ้นั่น
สักอะไร
สักไอ้ลิ้นตะลิงทองอะไรกัน
โอ้โห สักจนลิ้นไม่มีต่อมรับรสเลยเนี่ยยังไม่เข้าเลยเนี่ย
ลงรักลงรัก โอ้ยเสน่ห์เข้า
โนฮาวยังไงเนาะไฟเข้าไปแล้วก็ผ่านวิ่งผ่านเส้นลวดนี้แล้วก็เอาความร้อนเอา ผ่านคลีบนี้เลยนะ
อะไรคือฮีเตอร์วะเนี่ย
ใช่ครับพี่ ที่มานายแกบอกประมาณนั้นนะพี่
ประมาณนั้นใช่ไหมเอาไฟเข้าแท่งแล้วก็แท่งไว้วิ่ง
เอา เอาอย่างนี้ เราก็เอานี้ไปทำเตาย่างได้สิงั้นน่ะ
ย้อนสอน ก็จะมีความร้อนไงได้
ใช่เออ
ดีกว่าไอ้นู่นด้วย
เออ
ดีกว่าอะไรดีกว่ามีควันไงใช่ไหมไอ้นี่ก็จะเปล่งระบายความร้อนขึ้นมา
ใช่ใช่ เป็นความร้อนขึ้น อ่า
เหมือนกับไอ้เชิงเตารูดแล้วก็มันก็จะไม่มีแต่ว่าอย่างว่าแหละพอน้ำมันหมู
เหมือนย่าง เออเขาทำเอียงเขาทำเอียง
ใช่ไหมไม่พอน้ำมันหมูมันหยดใส่พวกเนี้ย
เอียงเอียง
พอน้ำมันหมูมันหยดใส่มันเกิดควันไงที่มันมีปัญหาคือไอ้ควันที่เกิดจากขี้เถ้าอ่ะไปจับกันเนื้อสัตว์อ่ะ
เหล็ก เหล็ก เออ
ไอ้ตัวนั้นเป็นสารก่อมะเร็งไงก็ไม่รู้ว่าจะเกิดไหม
เรา
ใช่ไหม
ทำตะแกรงเอียงเอา
ตะแกรงเอียงไม่ยังไงน้ำมันมันก็หยดแล้วก็มันก็มีควันขึ้นแต่มันไม่มีขี้เถ้าใช่ไหม
เวลา น้ำมันมันก็จะไหล เออ เออ
ไม่แน่ได้ลองแท่งเท่าไหร่
ไอสารนั้นไม่ทันผมหรอกเพราะไอตัวนี้จะเล่นผมก่อน
ไอ้คนละสารกัน ไอ้นู่นก็ตัวนึงไอ้นี่ตัวนึงเราแทนที่เรากินหนึ่งไอ้เราเป็นสองดิ
เออแล่นสองให้มันตีกันไงแลกฆ่ากัน
ฆ่ากันได้หรือเปล่ามันไม่ฆ่าดิมันเสริมมันดิ
แย่งพื้นที่กันไง
โอ้ได้เวลากลับบ้านไปกินตังก็ไม่ยายดีกว่าเว้ย้
โอ ยฉาคนแม่ยายรวยจริงๆเนาะ
ไม่ยายถูกหวย
อ้าวเหรอโอ้แม่ยายถูกหวยเลี้ยงเบียร์ลังนึงอีก
กินก็แม่ยายเนี่ยแหละ
พักเมา
แน่นอนเลยอะ
พักเมามาก็ พาแม่ยายมรดกอีก
ด่าไม่ยาย
ได้สองต่อ
อย่าวางยาแม่ยายเหมือนกับฉะเชิงเทราเด้อเอ้ยป่าจีนว่ะป่าจีนว่าฉะเชิงเทราวะเฮ้ยว่าหรือว่าอะไรที่ว่าเสียอะไร ที่โดนจับไปขังทั้งผัวทั้งเมียแล้วเมียตายที่ว่าโยนว่า
อ๋อที่ไอ้
ลูกสะใภ้
ลูกสะใภ้
อ๋ออยู่สะพายอ๋อ
กับลูกก็เอา
ค่า
สมบัติเก็บ15 ล้าน100 ล้านอ่ะ
อ๋อใช่ใช่ใช่เห็นอยู่
โอ้เมื่ออาทิตย์ที่แล้วโคตรดังเลยอาทิตย์นี้ยังเงียบอยู่ไม่มีข่าว
ใช่ใช่ใช่
รวย
ชื่ออะไรแล้ว
เจอตังค์
โอ้ จะเอากันแบบเดียว
เรียบร้อย
รวยก็อยู่ยากอีกแล้ว
รวยก็อยู่ไม่คุ้มเสี่ยงคุ้มเสี่ยงคุ้ม อ้าว ไว้แดงกลับไปเลี้ยงแมว กลับไปกินขี้แมว
กินชนะไปก่อน
แก่ก่อน
ลงอีก
กินให้คนแก่ ไม่ทะเลาะอะไร
หมุน
แต่เช้านี้ผมซื้ออยู่นะเมื่อวานซื้ออยู่ 2 0 2 0นะ ซื้อไอ้หวย
ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดลูกกระดิ่งนะครับ ช่องกินนอนทัวร์ในเด้อครับผมคลิปนี้แค่นี้ครับสบายดีครับ